สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ ผมก็จะมารีวิว เจ้า smartphone OnePlus 8T Cyberpunk นะครับ 2077 ซึ่งเป็นรุ่น Limited Edition ซึ่ง มีขายที่ประเทศจีนเท่านั้นนะครับ ไม่ขายที่อื่นนะครับผมอันนี้ก็เป็นเครื่องที่ Pre-order เข้ามานะครับ โอ้โหใจจดใจจอ Pre-order ตั้งแต่ พูดง่ายๆว่าตั้งแต่ราคา Pre-order เลยที่ยังไม่มีการขึ้นราคาใดๆนะครับ ที่เขาเปิดตัวเมื่อวันที่ เปิด Pre-order เมื่อวันที่ 4 พยที่ผ่านมานะครับ แต่วันนี้ 20 กว่าแล้วผมเพิ่งได้ของนะครับ เพราะว่าณวันที่เปิด Pre วันที่ 4 เนี่ยกว่าที่ร้านตัวแทนจำหน่าย แต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละเมืองของประเทศจีนเนี่ยกว่าจะได้ของเนี่ยก็เป็นวันที่ 12 นะครับ แล้วกว่าจะส่งมาถึงประเทศไทยครับ โอ้โห กว่าจะผ่านพิธีศุลกากรนู่นนี่นั่นอีก โอ้ย เหนื่อยเหลือเกิน นี่นะฮะ แค่กล่องก็ กินขาดนะครับ มาดูกันด้านหลังกันครับนะนี่เห็นไหมครับ OnePlus 8T แรมตัวนี้จะมา 12 จิกะไบต์นะฮะ ROM 256 5G นะครับ อันนี้เป็นรุ่นเฟิร์มแวร์ KB 2000 นะครับผมQualcomm Snapdragon อ่ะฮะ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันเลย โอเค เรามาเปิดกล่องกันเลยครับ อันนี้เป็น เครื่องของลูกค้าผม ค่อยๆเปิดต้องแบบเนียบๆเลยฮะ ขออนุญาตลูกค้าแล้ว คือแค่เปิดกล่องก็ตื่นเต้นแล้วครับ แกะออกมาครับ แพ็กเกจจิ้งนี่ถือว่า สมกับราคาจริงๆครับ เมื่อกี้ผมยังไม่ได้พูดเรื่องราคานะ ราคาตอนนี้ก็เกือบ 3 แล้วฮะ เกือบ 30K นะครับ อันนี้คือแพ็กเกจจิ้งนะฮะ แพ็กเกจจิ้งก็เป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้คืออะไรไม่รู้เนี่ย มันให้มาทำไมไม่รู้ อันนี้คือกล่องนะครับ กล่อง แล้วเดี๋ยวเรามาเปิดดูด้านในกัน มาเปิดดูด้านในกันครับ ว้าว สุดยอด ถือว่าการดีไซน์ออกมา แจ่มมาก ตรงนี้ก็เขียนเห็นไหม วัน อะไรเนี่ย Cyberpunk 2077 OnePlus นะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเขียน OnePlus 8T Cyberpunk 2077 Limited Edition นะครับผม เขียนทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วดูด้านหลัง ด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะฮะ โอเค แยกกันไว้ มุมกล้องอาจจะเล็กหน่อยนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็ถ่ายด้วย smartphone รุ่น OnePlus 8T นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาแกะด้านในกันว่ามีอะไรต่อ ไปต่อครับ อันนี้ก็เป็นอะไรเนี่ย ไม่รู้ว่าอะไรอยู่ในนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกัน ก็จะเป็นโบชัวอะไรสักอย่างนี่แหละ เห็นไหมครับ แผ่นพับ ก็จะเป็น ภาษาจีนนะครับ เห็นไหม ไม่รู้ว่ามันเขียนว่าอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็มีอันนี้ มีอะไรอีก สติ๊กเกอร์นะฮะ OnePlus ด้านนี้คือ เข็มจิ้มซิมนะครับ แถมมานะฮะ ข้างในนี้ก็ ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ มีแค่นี้ เดี๋ยวเรามาดูชั้นต่อไปนะครับ ชั้นต่อไปก็คือ นี่ฮะ อันนี้น่า เดาเลยว่าอะไรอยู่ไหน น่าจะเป็นปลั๊กหัวชาร์จ ตรงนี้จะเขียน Night City Change Everybody แล้วก็เปิดดูนะฮะ พามเป็นหัวชาร์จครับ 65 วัตต์นะฮะ เห็นไหม warp charge 65 วัตต์นะครับ ตรงนี้ก็เขียน Cyberpunk เลยนะฮะ เป็นของเขาเลยจริงๆ เป็น Type C นะครับ 65 วัตต์ การชาร์จก็น่าจะเหมือน 8T แล้วฮะ 45 นาทีเต็มนะครับ จาก 0 ถึง 100 นะครับ โอเค เรามาดูที่ตัวเครื่องกัน ชั้นต่อไปคือตัวเครื่องนะฮะ นี่ฮะ การดีไซน์แบบสวยงามมาก เขาบอก เดี๋ยวเราค่อยไปดูชั้นต่อไป ขอดูเครื่องกันตื่นเต้นตื่นเต้น มีการติดฟิล์มมาให้นะครับ ติดฟิล์มมาให้ ถ้าดูข้างหน้าเนี่ยก็เหมือน OnePlus 8T แล้วฮะ ปุ่มเปิดปิดเสียงอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหม ตรงนี้เหมือน OnePlus 8 นะครับ ตรงนี้ก็เหมือน 8T เอ้ยเหมือน OnePlus 8T แหละ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ อยู่ด้านนี้ ตรงนี้จะมีขีดเหลืองๆเห็นไหม ลำโพง อันนี้ที่ใส่ซิมนะครับ การดีไซน์ข้างๆก็คล้ายๆ OnePlus 8T แล้วฮะไม่มีอะไรต่าง ส่วน texture ด้านหลังนะครับ พื้นผิวด้านหลังก็ถือว่า ดูดีฮะตรงนี้ก็ถ้าเกิดปิดตรงนี้ไว้ก็จะเหมือน OnePlus 8T แล้วครับเห็นไหม เหมือน OnePlus 8T ฮะจุดตำแหน่งเหมือนกันแต่ว่าแค่แบบตัวครอบตรงเนี้ยมันจะทำมาเป็น2077เห็นไหม อย่างนี้ ตรงนี้จะเขียน Cyberpunk นะครับเห็นไหมครับ ตัวเครื่อง มีสีทองทองเหลือบๆอยู่ข้างๆเครื่องนะ ถือว่าสวยงามนะครับเดี๋ยวค่อยมาเปิดเครื่องแป๊บหนึ่ง ขั้นต่อไปอะไรเอ่ย แปล สายชาร์จนะครับ มาสีแดงเฉยเลยจริงๆแล้วน่าจะควรทำสีเหลืองเนาะแต่กลับกลายมาเป็นสีแดงนะฮะ เอ๊ะมันต้องมีอะไรอีกสิ ไม่มีได้ยังไงเนอะ เดี๋ยวไปดูกันแกะดูกัน เดี๋ยวแกะอีกชั้นหนึ่งผมก็ว่าทำไมมันยกไม่ได้จริงๆแล้วมันไม่ได้อยู่ตรงนี้ นี่ มันอยู่ตรงนี้ครับ เห็นไหม โอ้โห ดูครับ นี่ อันนี้คือ พินนะครับพินก็คือเข็มกลัดนั่นเอง เข็มกลัดเห็นไหม เนี่ย ความ limited ของมันก็เพราะว่านี่เลยเข็มกลัด Cyberpunk Night City นะครับ มีอันเดียวยังไม่พอนะฮะ เดี๋ยวมาแกะตรงนี้อีก อันนี้คือเคส เคสบอกเลยว่า หรูหราหมาเห่า สวยมาก ซึ่งถ้าเกิด ดูครับ เห็นไหม เดี๋ยวผมลองใส่ โอ้โหพอนำมาใส่แล้วแบบหล่อสุดๆหล่อจริง หล่อจริงครับ พินทำไมมันให้พินเดียวเหรอ จริงๆมันน่าจะมีพินเยอะกว่านี้ปะ เนี่ย ให้พิน Night City มา หรือว่าแต่ละกล่องไม่เหมือนกันอันนี้ผมไม่ทราบเนาะ มีอีกปะ หมดแล้วไม่มีอะไรแล้ว แสดงว่าแต่ละกล่องเนี่ยให้พินเนี่ย ไม่เหมือนกันนะครับแล้วแต่ว่ากล่องไหนใส่อะไรมา เพราะผมดูในรีวิวต่างประเทศก็มีไม่ได้ทุกชิ้นเหมือนกัน หมดแล้วไม่มีอะไรแล้ว เนี่ย หมดแล้วไม่มีอะไรแล้วฮะ ก็มีเท่านี้ อุปกรณ์ในกล่อง ไม่มีแล้วจริงๆ โอเค เดี๋ยวมาแกะ เดี๋ยวมาเปิดเครื่องกันดีกว่า เข้าสู่ขั้นตอน การ เปิดเครื่องแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า เปิดเครื่องแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ขอโฟกัสนิดนึง เนี่ยครับ มันจะบูตขึ้นมา เห็นไหมครับ โอ้ สวยงาม เป็นธีมบูตของมันนะฮะ เดี๋ยวดูภาษากันว่ามี นี่ครับ มีแค่3ภาษานะฮะ มีแค่3ภาษา เราก็เรียก English Start ครับ ขอเปิดเสียงดังๆหน่อย Agree ไปก่อน ซิมการ์ดยังไม่มีข้ามไปก่อน ใส่รหัส Wi-Fi ผิดเปล่าไม่รู้ รหัสผิด Lock screen Lock screen ผมยังไม่ใส่ อันนี้ skip ไปก่อน Never settle อันนี้คือขั้นตอนการเข้า สู่ โอ้โห นี่เป็นธีมมันนะครับ ธีม cyberpunk นะฮะ แล้วมาดูไอคอน อันนี้คือไอคอน ข้างบนจะเป็นสีเหลืองเห็นนะฮะ สีเหลือง เห็นไหมครับ โอ้ มี car mode car mode ใน 8T ผมไม่เห็นนะ Zen Mode Screen Record เห็นไหมครับ ไอคอนก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ไอคอน เดี๋ยวเรามาดูด้านภาษากัน Setting นะฮะ Language Input Language Input มีแค่นี้ Virtual Keyboard เดี๋ยวเรามาดูว่า เลือกภาษาอะไรได้บ้าง ดูดิมีไทยไหม ปิด US ใช่ไหมแล้วก็ไทย เปิดไทย โอเค US ไทย Preference นี่คืออะไร อ๋อ ตั้งค่า Key Press ให้มันสั่นอะไรเงี้ย Sound Voice Input เห็นไหมฮะ ก็คือ ไอคอนมันนะ โลโก้มันนะ แต่ทีนี้ รู้สึกว่าจะไม่มี Google มา ไม่มี Google มาไม่ต้องกลัวครับ แล้วก็ จะดูก่อนมันให้เว็บเบราว์เซอร์อะไรมา มันให้ QQ Browser มานะครับ เห็นปะ QQ Browser ตัวนี้ ลองเลือก QQ Browser เป็นภาษาจีนด้วย เดี๋ยวมาต่อ เดี๋ยวเรามาดูฟีเจอร์โหมดของกล้องถ่ายรูปกัน อันนี้อะไร อ๋อ อันนี้เป็นพวกเบราว์เซอร์อะไรเงี้ย ต้องมาเล่นดู เกี่ยวกับ การ ในโหมดก็จะมีอะไรบ้างอะ Time Lapse Panorama นะฮะ ดูมุมกล้องก่อน โอเค Slow Motion Video Photo เดี๋ยวดู Photo 12 ล้าน 48 ล้าน เดี๋ยวไปดู Setting กัน Setting ก็เหมือน OnePlus 8T ครับ เหมือนกันเป๊ะ Shutter Sound Location ทีนี้ ก็มี Portrait มี Nightscape Pro โดย ดูนะครับ โหมดไม่ต่างจาก OnePlus 8T เหมือนกันเป๊ะๆฮะ แต่ทีนี้ลองมาดูที่ Photo อยากรู้ว่า มันมีอะไรเพิ่มเข้ามา อันนี้ปะ อ๋อ มี ตัวนี่ฮะ ฟีเจอร์เป็น เหมือน preset ที่เรียกว่า Night City เพิ่มมาให้นะครับ North California Vivid เนี่ย Night City ผมว่ามันต่างจาก 8T เห็นไหม เนี่ยฮะ มีเพิ่มมาเนี่ย matte มี matte มาเห็นนะ ในกล้องเลยสีนี้ Vivid เข้ม Night City นะฮะ Night City เพิ่มขึ้นมา เดี๋ยวลองถ่าย เดี๋ยวมาดูภาพกัน เนี่ยฮะ รูปภาพก็จะเป็นประมาณนี้ Night City นะฮะ เนี่ยก็คร่าวๆแค่เพิ่ม preset ขึ้นมา โดยที่ตัวนี้ North California ประมาณเนี้ย นอกนั้นก็เหมือน OnePlus 8T เลยฮะ คร่าวๆ ก็ประมาณนี้ ดูหน้าจอล็อก ไม่มีอะไร นี่ฮะ ในความพิเศษมัน ก็คือเป็น Limited เนาะ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวไปลงจัดการลง Google Play ให้เพื่อนก่อน ก็จบรีวิวณเพียงเท่านี้นะครับ หรูหรามาเห่า มีความเป็น Limited